ก็สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ก็พี่จะมาสอน PSIM นะครับโดยตอนเนี้ยครับหลังจากอันดับแรกนะครับพี่เริ่มก่อนว่าน้องๆครับเข้าเว็บ Altair ครับโดยใช้คำว่า altair หนึ่ง ดอท คอม จริงๆเติมเข้าว่า register ไปเลยก็ได้ครับแล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้ครับหลังจากนั้นให้น้องๆนะครับ ใช้อีเมลของมอเรานะครับ search research เข้าไปครับก็จะใช้เป็น at mail ก็ได้หรือว่า at gmail dot com ก็ได้ครับหลังจากนั้นให้น้องๆครับคลิกเลือก student ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นให้กรอก first name last name แล้วก็ job title ครับ หลังจากนั้นจะมี โอ ที พี ส่งเข้าไปยังเมลน้องๆครับ ก็นำเลข โอ ที พี ตรงนั้นนะครับ เข้ามากรอก แล้วน้องๆก็จะเข้าสู่หน้าอ่า Altair ปกติได้ครับ หลังจากน้องๆเข้าหน้า Altair ได้นะครับ น้องๆครับก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับว่า อ่า PSIM ครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องมืออีกหลากหลายชนิดของ Altair ให้น้องๆเลือกครับ แต่ว่าในวันนี้ก็จะมาใช้ PSIM เป็นหลักครับ ก็สามารถเข้า PSIM นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับน้องๆจะได้ไฟล์นะครับ ที่มีชื่อว่า Altair PSIM ตัวนี้ครับ ก็ให้น้องๆกดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากน้องๆกดดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ น้องๆก็จะได้ไฟล์มาก็รอสักครู่ครับ ก็ น้องๆก็รันไฟล์ปกติครับ ก็จะรอตัวแอปพลิเคชัน install น่าจะอีกสักพักใหญ่ครับ ก็หลังจากน้องๆนะครับโหลดตรงหน้าแรกเสร็จแล้วครับ ก็จะมีตัวของ Altair PSIM ให้นะครับ ก็อันดับแรกครับก็กด accept ไปก่อนครับ กด next ครับ หลังจากนั้นก็เลือก Altair License ได้เลยครับว่ากด next ครับ ก็จะมีตัวไฟล์อ่า location ที่วางนะครับ ให้น้องๆอ่าจำส่วนนี้ไว้นะด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนนี้ใช้ในการ อ่าไป ลงตัวของ Activate Key ครับ ก็ install ได้เลยครับ ก็หลังจากน้องๆเข้ามาหน้านี้นะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วครับเราก็ เตรียมนะครับในการลงครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีการ อ่าให้น้องๆนะครับ กด run PSIM แล้วก็กด done ได้เลยครับ ก็รอสักแป๊บครับ เดี๋ยวตัว หน้า PSIM ก็จะเด้งขึ้นมาครับ วันนี้ก็กดโอเคไปก่อน ก็หลังจากเราเราเข้าหน้านี้มาได้นะครับ ก็จริงๆก็กด close ไปได้เลยครับเพราะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะมาสอนนะครับโดยส่วนเนะครับเราจะไม่สามารถนะครับอ่าใช้ ตัวอะไรได้เลยเขาจะบอกว่า license error ครับอันดับแรกนะครับให้น้องๆครับก็เข้าไปที่เว็บของ Altair One เหมือนเดิมครับและให้น้องๆครับพิมพ์ตรงนี้ครับว่า student ครับน้องๆก็จะกดเข้าไปที่ get license ครับ น้องๆก็จะได้ license นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาต ย่อให้ดูนะครับ คือ license นะครับก็กดไปที่คำว่า licensing ครับหลังจากนั้นครับก็จะได้ตัว license อันนี้มาครับ ต่อไปครับให้น้องๆครับ เข้าไปในส่วนของ ไฟล์เอ่อไฟล์ที่น้องๆอยู่นะครับโดยไฟล์ที่น้องๆมีครับก็คือ Altair ครับหลังจากนั้นกดเข้าไปที่ Altair ครับเข้าไปที่ PSIM ครับ ให้น้องๆนะครับเลื่อนหาคำว่า security ครับ หลังจากนั้นให้น้องๆกดเข้าไปที่ จี ยู ไอ ครับ แล้วก็ไปที่ จี ยู ไอ อีกรอบหนึ่งครับ อันบนนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับ โดยส่วนนี้ครับ น้องๆก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับ อันดับแรกครับ ก็คือเข้าไปที่ activation ครับ โดยที่น้องๆนะครับ วิธีใช้งานครับ ให้น้องๆครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ น้องๆก็จะเห็น license key ตรงนี้ครับ ให้น้องๆกดคลิกหนึ่งทีครับ พอน้องๆได้ไฟล์ key มาแล้วครับ ให้น้องๆเข้าไปที่หน้า activate ครับ ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นน้องๆกด activate ครับ ก็รอสักพักครับ อ่ะตอนนี้ license activate แล้วนะครับ เราก็กดโอเคได้เลย แล้วก็ปิดครับหลังจากนั้นเราปิดโปรแกรม PSIM ก่อนรอบหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นครับน้องๆก็จะมีหน้าแอป PSIM สองพันยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ครับ ก็ให้น้องๆเข้าไปได้เลยครับ ทีนี้น้องๆก็จะสามารถใช้งานตัวของ PSIM ได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นอ่า new หรือ new worksheet ก็ได้ แล้วก็ลองใส่ครับ ก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว จากที่ตอนแรกใช้งานไม่ได้ครับ อันนี้ก็part ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นต่อไปก็จะเป็น part ของการสอนการใช้งานแล้วครับ
โอเคนะครับ พอน้องๆอยู่ในหน้านี้นะครับ เราก็จะมาอ่ากด new sheet นะครับ เพื่อที่จะเริ่มสร้างวงจรนะครับ อย่างอื่นอย่างอย่างแรกเลยนะครับ สังเกตที่แถบบาร์ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เราสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ หลักๆเนี่ยจะใช้อยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะเป็นพวก อาร์ แอล ซี Switch หรือ Transformer นะครับในนี้ แล้วก็มีแบบเอ่อพวกฟังก์ชันลัดนะครับ อยู่แถบด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่าแหล่งจ่ายโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์ แล้วก็ อาร์ แอล ซี ต่างๆครับสามารถหยิบไปจากตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาจำลองการใช้ในก่อนนะครับ ก็คือ เราจะมาลองสร้างวงจรกันนะครับ อ่านี่ คลิกเข้ามากดคลิกซ้ายแล้วก็มาวางได้เลยครับ พอจะกดออกปุ๊บกด E S C อ่าออกแล้วนะครับ จะมาลองสร้างวงจรได้ง่ายสักวงจรก็ตัว R ตัวหนึ่ง คลิกขวาเปลี่ยนทิศทางได้อย่างนี้ครับ โอเคของสักตัวหนึ่ง E S C แล้วกดดินสอนะครับ เพื่อลากสายไฟนะครับ หรือก็กดตรงนี้ได้เลยนี่ฟึบฟึบฟึบนี่ อ่ะ ได้สักวงจรละ ถ้าเกิดจะมาตั้งค่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยก็คลิกขวาที่ตัวนั้นนะครับ คลิกขวาปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวเป็นคลิกนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็พี่จะตั้งไว้สักสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วกันไม่สองร้อยยี่สิบโวลต์ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์อ่ะโอเค เสร็จแล้วจะตั้งตัว R ไว้สักที่ อ่ะหนึ่งโอห์มก็ได้อ่ะโอเค เอ๊ะสิบโอห์มเลยก็ได้อ่ะสิบโอห์ม ปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยพี่จะใช้ มีโวลต์มิเตอร์นะพี่จะลองใช้โวลต์มิเตอร์ โอเค ขอตั้งชื่อเป็น V out แล้วกันโอเค V out ปึ๊บเสร็จแล้วลากต่อสายไฟ ตึ๊บ ตึ๊บโอเค พอเราจะซิมเนี่ยเราจะต้องกดที่ตัว simulation อ่าเสร็จแล้วกด simulation control มันจะมีรูปนาฬิกาขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมนะครับ แล้วก็แปะไว้ตรงไหนที่หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะเป็น time ทั้งหมดที่จะให้โปรแกรมนี้ซิมนะ ที่จะให้เป็นสัก ยี่สิบ millisec แล้วกัน ยี่สิบ millisec ก็จะได้หนึ่งลูกคลื่นของ กราฟไซน์พอดีนะครับ ตัว M โอเค ชึบชึบโอเค กดซิมก็ เอฟ แปด จึ๊บ simulation ขึ้นมา โอเค จะเข้าไปหาค่า input นะ ก็กด ดับเบิลคลิกที่กราฟปุ๊บนะ เราจะมีอันนี้ ถ้าเกิดเรา มีตัววัดหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันจะขึ้นมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองอีกสักตัวดีกว่า เป็น V in แล้วกัน V in ปุ๊บ จึ๊บจึ๊บ จะให้เป็น V in นะ โอเค ชึบ V in โอเค เสร็จแล้วกด เอฟ แปด ดับเบิลคลิก อ่า นี่ V in จะมาปรากฏในหน้านี้ จะให้มันแสดงก็กดดับเบิลคลิกที่ V in เนาะ กดโอเคปุ๊บ อ่า สังเกตว่า มันทับกันเนาะ ไม่มีอะไร อย่าสนใจนะครับ จะดูค่าต่างๆของกราฟนี้ก็ดูได้จากรูปตัว x นี่นะครับ นี่จะมีค่าโชว์มา จึ๊บ จะดู V peak ก็ได้นี่นะจะเป็น peak ที่ไหน ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค
โอเคนะครับน้องๆ อันนี้เป็นวงจรที่น้องจะได้เรียนตอนปีสองนะครับ คือวงจร Half Wave Rectifier พอกดดูกราฟ ก็จะเห็นว่า กราฟจะมีแค่เอ่อครึ่งบวกนะครับ ค่าที่ได้จะเป็นเป็นแบบนี้ เอ่อน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่มีปัญหา
งั้น เอ่อขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ครับวันนี้เราก็ได้สอนน้องๆใช้ PSIM เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะครับว่าวันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างและได้ความรู้อะไรบ้างครับ เริ่มจากน้องคนนี้กันนะครับผมสวัสดีครับน้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับพี่
ก็วันนี้เรียน PSIM เป็นยังไงบ้างครับผม
เออสนุกมากครับเข้าใจง่ายมากครับผม
ครับผม น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อกอล์ฟครับผม
วันนี้ได้ความรู้อะไรบ้างครับผม
ครับรู้วิธีการติดตั้ง PSIM ครับผมแล้วก็สอนละเอียดมากครับ
ครับผม น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมาร์คครับ
วันนี้เรียน PSIM เป็นไงบ้างครับ
เรียนสนุกครับได้ความรู้เยอะดีครับ
แล้วน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
วันนี้ที่พี่สอน PSIM เข้าใจไหมครับ
เข้าใจสอนมันเข้าใจง่ายดี
ครับผมแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งทางฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไอครับ
วันนี้เรียน PSIM เป็นไงบ้างครับ
ก็พี่สอนดีมากครับเป็นขั้นตอนครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆดีครับ
ครับเดี๋ยวก็มาถามความรู้สึกพี่คนสอนบ้างนะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่ชื่อต้นครับผม
วันนี้สอนน้องๆเป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
สอนได้ราบรื่นดีมากครับน้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผม
ครับ
ยอด
เราจะใช้เอา PSIM มาใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างครับ
สามารถเอาไปใช้แบบดูวงจรที่แบบเราไม่สามารถดูค่าได้ หรือเราต้องการ simulation ออกมาแล้วได้ค่าที่ต้องการครับผม
ครับสุดยอดมากเลยครับมีประโยชน์มากเลยครับ PSIM ครับ